ประเพณีบุญข้าวสากของชาวอีสาน หรือที่เรียกกันว่าบุญเดือน10มีกิจกรรมหลักคือ การทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว โดยมีการเตรียมอาหารและข้าวของต่างๆ ไปทำบุญที่วัดถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ นอกจากนี้ยังนำอาหารไปวางไว้ตามสถานที่ต่างๆของบริเวณวัด เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่เปรตและวิญญาณเร่ร่อนต่างๆ กิจกรรมหลักของประเพณีบุญข้าวสาก ชาวบ้านจะเตรียมอาหารคาวหวาน ผลไม้ ข้าวเม่า ข้าวตอก และอื่นๆ เพื่อนำไปทำบุญ การทำบุญที่วัดนำอาหารไปถวายพระสงฆ์ โดยมีการจับฉลากเพื่อถวายภัตตาหาร การอุทิศส่วนกุศลนำอาหารไปวางไว้ตามสถานที่ต่างๆ ในวัด เจดีย์ ต้นไม้ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับ และวิญญาณเร่ร่อน ฟังธรรมเทศนาเพื่อความเป็นสิริมงคล และเป็นการอุทิศส่วนกุศล กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล ให้แก่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว ชาวนาบางส่วนจะนำอาหารไปเลี้ยงตาแหกเจ้าที่ที่นาของตน และให้ข้าวกล้าอุดมสมบูรณ์ ความเชื่อและความสำคัญ บุญข้าวสากเป็นประเพณีที่สำคัญ ในการอุทิศส่วนกุศลให้แก่ญาติผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยเชื่อว่าวิญญาณของบรรพบุรุษจะได้รับส่วนบุญกุศลที่ลูกหลานอุทิศให้ การทำบุญข้าวสากยังเชื่อว่าจะนำมาซึ่งความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ครอบครัวและไร่นา ประเพณีนี้ยังช่วยส่งเสริมความสามัคคีและความสัมพันธ์อันดีของคนในชุมชน และทุกท่านล่ะทำบุญข้าวสากกันแล้วกี่ครั้ง สามารถแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้เลยนะครับ คอมเมนต์มาพูดคุยในสิ่งที่ทีมงานขาดตกบกพร่องในคลิปนี้ด้วยนะครับผม
ยังมีประเพณีอีกหลายอย่างที่ชาวอีสานเราสืบทอดกันมา สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจของทีมงานลายพรางอินดี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ